ตาเจกตอเลเวดา เมริบอริเวดา เดตา คือทอ อามีอาจารย์เลเป มือสู่มือสะดออามีอาจารย์เลเป นอสุนาสะดอโอจิจุปเดวดา บาคาเลตา มาบุมาบา ก็ละบลอเลเป เลมาบูตาพกบา ภาสุภาษาเลเกเลชคี โอเดตาชโมกยะเลเก ตาเจกตอตะเคเตเกนาบาคาเล ปลาเลเรก็บามาซาดิเลจะลอเลปลาเลตเรบาเนี่ยก็มาซาดิเลจะเล แต่ดาปากว่าปลาเลเรเนี่ย เนี่ยปลาเลเร ลุยจะ ปลาเลเรลุยจะไม่เวดาชโมตาเร นะชโมตาเรจะ มาตาเรจะ โตตาเตตาเรจะ พรีซอปลาลาเรจะ แลตาลอตาเกล ฮาตาลอตาเกลละเร อันเนี้ยแกปลาเล เขาก็ เลดาเปดาเลตาเร ตาเอตาซอคือท่อเนี่ยไม่เวลาเลชโมดาเรบะชโมดาบาบะมาดาเรมาดาบาบะเตดาเรเตดาบาบะพรีซอปาเลเรบะเลตาลอตาเกลเลเรบะ อันนี้แกดาปาเลเร ปะโอปะโชมเจกหาบันบา โอเดตา นับเปเนาะนับเป อามีอาจารย์ พี่ปมาดา ปมาพ่อปตาซาลอคีปตาซาลอตะไคนี่แต่ไม่ได้ปก็ตาซาลอเลอบากีบากโลวะ ตาซาลอเมกบากีบากโลเนี่ยปะ อะไรแต่จะตาซาลอตบากีบากโลบาก็ละกิเลสตัณหา เนี่ยภาษาธรรมะและธรรมะแต่อากวแต่ละกิเลสและตัณหา เมนื้อเลเป กละ ปะคุนุ โกปูปตาชมิชโมปโดตาโชดิราเด อาเกิดแลกแลละตะเกบะ ปะก็เลกิเลสตัณหาตาซาลอ แต่นาปลาเลตะเกบะอามาสดิเลจลอ ปะก็ เลนิสัย นิสัยปลาเลตะเกบะนะนิสัยก็คนไม่ดี เอาเวดาดี อาตโลวะเตอร์มีเนี่ยตโลตตอวะ ปลาละตโลวะ มาตาตโล โชโมตาตโลวะ ฮอกดเตตาตโลวะ กูตาลอตา มาบิมาเบตานกอ อันนี้ปลาปลาตโลวะ ปัญญาตโลวะนี่ปะเต เซ อากิ เนี่ยปบอ ลัวเลอชีดีเนี่ยบอลัวญาเช เสียกีเนี่ยปมาปมาเกต นะปพับลาดาเซนะเสียกีปพับลาดา ทากีเนี่ยประมาณเนาะทากีประมาทาเกปเมื่อเซอับลู ปัญญาไม่กีเนี่ยเมื่อเซบะ นะ ปัญญากีขันเนี่ยเมื่อเซเนาะเจ้า ปบะโลบะตอปัญญาละตาตโลตตอบะ อันนี้เก็บปลาตะเกียบะปัดบะ พีซอ เดบะ จูบานาปะเตโอเดปะจูบานาวะ อันนี้ปัญญาตโลวะเนาะ ตะเกียบะ คีคาตะคานี่ <coughs> วิสจูด อาตกตอตะกโตเลบาบะ เขาไปยอไม่แต่ตโลวะเนี่ยตโลเดตะกโตวะ เขาไปยอเตดาตะจะมาตะจะ เออลอโตลอละซาตะจะ อาตาหุตาแกสแกสบะมาตะจะเจ ปัญญาดิจาเนี่ยแกปาละตะเกบะ တကေဖီစောနော်တဲ့ อันนี้ตะกโตโลวะ กูตาลอตา ตะกโตมือ ตามาตะเกวะ อันนี้เก็บปัญญาตะเกเก็บเลเป ชมุกยา เสจาได้จานี่แต่แต่กูตา เมื่อเลปะกะคือโอเดตา โกตาก็ ลอนาลอกลี ตาแต่กู กูตาลอตา ปัญญาละกูตาลอตานะเก็บปาตะเกวะ ลุยจาได้จานี่ แกตากูตะคาเจปก็ปลิ้นปล้อน คำยอ ตากะโตตาหูตาแก ตะโจดมีตะโจดตะจ่า เมธีปาละเก เตวดา ตะจ่าทีปาละตุเกเตตะจ่า ทีปาตาโอเตตะจ่า ทีปาพวญาเตตะจ่า อีกอีใจนี่แกปาละตุเกวะ အမေညာဘာခေါ်တဲ့ဘာလောနာ နလောကီဘာခေါ်တဲ့ ကူတာလောတာ လေပလီအောခာอืม แต่แม่ညာ ဘာရနာ လောကီလေပလီအောခာหน้าไว้หลังหลอก ปัญญาดีจานี่ ตะเกปุยซอจี แกปาละตะเกบะจี เสจาได้จานี่ ปาเล อาอาเอาเปรียบตา เอาเปรียบในเป็นปาญอกเตเล ตา พี่เนมาเนพอเน เทกจาตะกะระเทกจาตะกะเมื่อเลปะกะคือ เนบะหินจา ฮอคอดออุเดตา กุเนตาลอเนตา พอดีจานี่ ตะเกพุยซอจีแกปาละตะเกวะ ยักยอกช่อโกงเบียดเบียนเบียนเอาเปรียบ ปัญญาดีใจ คือจาได้จานี่ ปัญญาได้สัญญาปะบลืบะ ปะก็ทรยศหักหลัง ปายอลาบลูโอเดอ เวทสิญญาเวบลูบะ กูเนตาลอเนตา ปะกะลปญาละทรยศ ปะเมโอเด เลเดเลลอนปะกะเล ปัญญาละอากตัญญูตะคาเมเจ คมญาเตสิญญาปะบลูโพบะ ปะละมาบลูบะเวทสิญญาเว นุยจาเดจานี เตมาพ่อตา อับบาเรบากลัวคีบะ เนี่ยปะละเตมาพ่อตาบาตาเรตากลัวอคีบะ และมาดาเลตากปาตากปา ตาดบาปะละสุมุสมุกจาซาบาเนี่ยเลยมาพ่อกจามาเทกจาซาดกา อินเกปาญาตะเกบาจีเรตะเกพิซอ ตะเกหินี่ ตาหูตาเกกาบะสว ขอจะได้จ้ะ เมื่อตากูตาลอ ปะก็เล่เหลี่ยม เสแสร้ง กูตา เฮเลกจันนี่บาตาเก เมื่อเลภาษากญอ เมื่อเลปกะเค ที่เวดากว่าเวดาเออปะไกเรเมอ หานกอสุสา โอเดตากูตาลอ ดีเนตเกปะเกปะลาตะเกปะ อามิติชีลากเตนี่ ปะลาตโอเดตายุยอภาแกวะ ติภาแกตะบะติยุยอตะบะ ติเกรงอกเกรงใจตะบะไร้มารยาท กิริยามารยาทโตบะ ดีจันเกปะ <coughs> จูเนาะ ไอ้เกปะญาเลตเกบะจี อินปะญาตเกบะมีชีเตกนะ อันนี้แต่ตาก็มีก็จะ แล้ว เลเปิดโลปซอ ตกาตกานี่มาซาดิโล แต่ก็มีก็จะเนี่ย เอาเลือกคือทอดในเวลานี้เอาคือทอดเล เปิดก็จะ เดเวเดกาเดกาปบะสิญญาณปคอโปล ปะกะคือ ดีเจ้าไปไปโซ่ซอนเนาะ เฮเลเตบะ ปะกะคือเนี่ยเซเตเตบะละล่ะดีเจ้าไปโซ่เดไปโซ่นั่นล่ะ ไม่อยากตะกาตะกาไม่ได้คิดนี่บ่ไม่ตะเกปฏิบัติเวบ่ถึงเกมาเวบ่ อับลือโตเจเจ นี่ดินี่ นี่แล้วก็ละกาได้โชมุก็เลยเจ้าก็จะซาเวละกาละกาจะโลเลียจะตอเลียจะบาเลียจะก็ตอดาจะตะกูดาลอดาบา จะเดโอเดตา มา แต่ละบากีบาโกลบาในโชมุลก็จะจะซาเวละกาละกา นี่ซอเตนาคีนี่ปาก็ละกาเดซาลบาตาเก ซาลบาตามุตาคือก็ละกา เนื่องจากเดว่าบาโตจุลซาเลเพื่อก็บามาตาเก มาตาบาเกบาโกลดอจี ปะเมกปะเลสังคมดอกแคเด ตา ลออือลอเจอ ตาลอนาลอกลี ตา บาโย สะอือ ระ สังคมตะแคขาดคุณธรรมจริยธรรม ตาโซตาซอตาบุตาบา ตะเป่าเลปสุปสาหรือว่า ร้าเลยหรือว่า โพดีโพสาโพบลีเลขีปาคอ โตโนบาตา ทีบาตา เลอซอซอ ทันสมัย ตาหูตาแกก็มีก็จะชอกเลียสะ ตาดูระทอระแค่ดูระทอระเลตาเบโครา ตาเลสูเลสะจาลอ มายาตอปลีตาเดบาเลวะอา นี่ พก็มาได้เลยจ้ะละเล ตาบูตาบาตาสุตาซออุเลปสุปสาระตาจุตานาเลตาเดบุเดบานี่อุเวดาอา ตาแค่นี้ตาจุตานาเลตาเดบาโปเลวก็กุด ปกติสิญญาเล ตาคะเนปมาเนี่ยคือ แกอือแกซอ ตาเฮซอ ก็เลย สื่อ ค่านิยม ตากีตากีตะลือตะลาวัฒนธรรมประเพณี เกนึและสระ ถือสุถือสะโพลี แกตะเกเกตา เออตาซอตานาตากลี หลวงพ่อพุทธทาสได้แบบ ธรรมะไม่กลับมาโลกาจะวินาศ แค่แลตาสุตาโสตบุตรบาไม่โตหรือบาคนี้ ตาโกตาก็ ก็คือเราเลตาอุตาโชบุ นั่นเนี่ยพวกบาตัวเจอมาเจอแล้วละ เนตา บุตาบาตาโสตาโซ ตาอามีอาจารย์เล ก็จ่าทูก็จ่าจวา กาดอ มีหมอกาดอเตเตพะเวลาอุลคือดอกอามีอาจารย์คือดอลี อามีอาจารย์ได้ตือแฮตตือดีบ่าโกเวลาเนาะ ปกรอกาก็คือกรอกาเดเซโนมีนอจ่าแต่อุตาซอซอเลคือดอ แต่ก็มีก็จะเลิกคือดอยเนาะ เมตา อีลอตุลอตาติจัปเดตักนาตักลีคือ กรอกาเด เซเลตาโซตาซอตจาลอตาบูตาบา ปกรอกาปป้องกันเนาะ ก็แก้ไขก็เสดคาเดตาบูตาบาตาโซตาซอล คุณธรรมจริยธรรม แต่ไประดับเลิศพุทธิโพสาก็บ่าโสดแล้วชอบดาเลิศโจบุญเนี่ยก็ลุดโดตะเคนี่โพสา โดตาดบาแลแล้วโจ โจแหละโจแหละไม่ต้องโสดตาเดตแทรกเดคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยลอปลีสาพือนาแทรกเดมอนี่ แกดาลอปลีตุสาวนี่ตุขึ้นนาว ตะแค่นี่ปลื้อละต่อชมุทะเกเลละลี พระก็บามาดิละเลิกยาเลิกขี้เลิกเปลือ พระก็เมื่อตาสูตาซอซอโอเลเล ละชอบเลโจบุ พระก็โอเดตา โซตาซอ ตาสิกอสิญาเลบากิบักโล พอโตเลเจลซา จากคอจากคอเด ตาบูลอตาบาลอ เลเลเดเลลอ เลโจบูปะก็เลบอบอ